สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆวันนี้นำเสนอเมนู ง่ายๆนะครับ ทำไม่ได้ยาก นั่นก็คือเมนู ผัดผักรวม เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ ผัดผักรวม วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เห็ด ถั่วลันเตา ข้าวโพดอ่อน แครอท ลูกชิ้นปลา น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส กระเทียมสับ น้ำตาลทราย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา กระทะนะครับ ตั้งเตา เปิดไฟ ใส่น้ำมันเล็กน้อย เมนูนี้ก็เมนูง่ายๆนะครับ ขั้นตอนไม่มีอะไรมาก วัตถุดิบของเราก็ ไม่เยอะนะครับ เมื่อน้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอากระเทียมสับใส่ลงไปเจียว เจียวให้กระเทียมเหลืองหอมนะครับ เมื่อกระเทียมเหลืองหอมแล้วต่อไปเราก็จะเอาลูกชิ้นปลานะครับ ใส่ลงไป ใครไม่ชอบลูกชิ้นปลาก็จะเปลี่ยนใส่เป็นกุ้ง เป็นหมู เป็นไก่ ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะเอาผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการปรุงเลยนะครับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ใครๆก็ทำได้นะครับ ลองดูวัตถุดิบด้านล่าง แล้วก็ดูคลิปทำตามได้นะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันตอนตักเสิร์ฟใส่จานนะครับ ติดตามกันต่อนะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของ ผัดผักรวม เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่จานเสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เราพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ